น็อตวิศรุตอดใจไม่ไหวโผล่กลางไอจีแอฟทักษอรหลังมีภาพร่วมเฟรมอดีตสามี เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่ดีต่อใจมากๆ เมื่อแอฟทักษอรร่วมเฟรมกับอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์อีกครั้ง หลังเลิกรา โดยทางด้านแอฟทักษอรได้ไปที่บ้านเตชะณรงค์และได้มีการร่วมเฟรมกับสงกรานต์และคุณปู่ไพวงศ์คุณย่าภัสราและน้องปีใหม่อีกด้วย เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตดีใจ ที่ได้เห็นภาพครอบครัวนี้อีกครั้ง เหมือนกับได้ปลดล็อกของทั้งคู่ ซึ่งงานนี้สงกรานต์เตชะณรงค์อดีตสามีก็ได้เคลื่อนไหวกลางไอจีแอฟทักษอรโดยทางด้านสงกรานต์เตชะณรงค์ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าขอบคุณครับและอีโมจิรูปยิ้มเปี่ยม เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์แรกที่ได้เห็นหลังจากหย่ากันเลยก็ว่าได้ ล่าสุดทางด้านคุณปู่ไพวงศ์เตชะณรงค์โพสต์เองหลังอดีตลูกสะใภ้มาหาที่บ้านพร้อมหลานสาวน้องปีใหม่ และได้มีการถ่ายรูปร่วมเฟรมกัน พร้อมได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า ปีใหม่จะไปเที่ยวปู่เลยฝากดอลลาร์ไปช้อปปิ้ง รูปเฟรมนี้ปีใหม่จัดเอง แฮชแท็กปีใหม่ไทยซึ่งงานนี้ก็มีทางด้านน็อตวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์สามีของชมพู่อารยาเอฮาเกตอดใจไม่ไหวโผล่กลางไอจีแอฟทักษอรหลังร่วมเฟรมอดีตสามีสงกรานต์โดยน็อตวิศรุตได้โผล่กดไลค์กลางไอจีแอฟทักษอรหลังโพสต์รูปภาพร่วมเฟรมกับสงกรานต์เตชะณรงค์อีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่ใครๆต่างก็เข้ามายินดีกันเพียบ